ก็สวัสดีตอนเช้าครับนานาสายตกทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านอำเภอมาเปิดหมายใหม่ ใหม่สำหรับผมนะครับ แต่อาจจะเก่าสำหรับนานาหลาย ๆ ท่าน เพราะว่า ผมก็เพิ่งรู้ทางเข้า นะครับ ไม่เคยรู้เลยนะว่า มันมีตรงนี้ด้วย ก็เห็นนานาเขาได้ไอเปียไอโฉมกันนะครับ หมายนี้ ผมก็เลย มาลองดู นี่อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ นี่นะ คันยามากะ 76 TZ รอก เซอร์เทสปี 2010 เบอร์ 2004 สายในรอกเป็น PE 0.4 ช็อค 8 ปอนด์เดี๋ยวจะลองตีไมโคร 5 กรัมดูก่อน เดี๋ยววันนี้จะได้อะไร กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ลุย นะครับ ลงไม้แรกกัน โดนแล้วครับ โดนแล้ว เปีย น่าจะเปีย เปียจริงด้วย มาแล้วครับ เปียตัวแรกของเรา นี่ นี่นะครับเปีย มาละปลาตัวแรก นี่ ขอถ่ายรูปก่อนนะ โดนอีกแล้วครับ มาแล้ว ตัวนี้ตัวสวย นี่ คีบสวยๆก่อนถ่ายรูป โดดนะครับ มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ โอ้ยกว่าจะกัด <laughs> น้ำขยับกัดเลยอะ ไปมาแล้ว เคาะจนเหนื่อย นี่ ปลาอะไรวะนะ โอ้โหขวางลำมาเลยอะ โอ้ยสีขน นะเล็ก มาอีกตัวแล้วครับ กัดเรื่อยๆนะปลาที่นี่ไม่ดุ เปิดกล้องก็ไม่กัด <laughs> ขยับกัน ซ้ำไหมไม่ซ้ำ โดนนะครับ ปลาแมวล้วนๆ ก็สำหรับหมายใหม่วันนี้นะครับ ก็นี่5แต้ม นี่ไอเปีย5แต้ม ก็หมายนี้ก็เรียกว่าหมาย ริมผา นาจอมเทียนซอย36นะครับ อยู่แถวๆบ้านอำเภอ ก็เดี๋ยวอาจจะ ไปแวะบางเสร่นิดหน่อย ติดตามชมกันนะครับ ถึงแล้วตอนนี้เรามา แวะสะพานบางเสร่ก่อนเข้าบ้านนะทมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้อะไรมั่งยังครับ
ขอไอเปียหน่อยดิขอไอเปียหน่อยดินี่เปียเพียบเลย
เยอะเหรอ
เพียบเลย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ไปไหนมา
ไปริมผามา
ได้ไหมครับ
ได้มา5-6ตัว
อะไร
ไอเปีย
พี่ ตัว
พอปลาเริ่มจะกัดปุ๊บฝรั่งว่ายน้ำ <laughs> หาย
อ้อเอาอะไรข้อดิหนอนละ
ไอ้นี่ผมเอาไมโครจิกเคาะ5กรัม
กัดอยู่นะ
เฮ้ยเยอะเลยอ่ะ
เยอะดิมาแต่มันไม่กินทีแรกอะ คุณมาปุ๊บมันกินเลย
จริงป่ะ เอาอะไรให้มันกินดีวะเนี่ย ไมโครจิกมันกินไหมเนี่ย
กินไมโคร ตีอยู่เล็กๆโคเล็ก
อ่ะลงไม้แรกครับผมมา
ๆเจอฝรั่ง
เปียเยอะมากเลยอ่ะเอ้ยมาแล้วตะถมตายสีขน กินแล้วนี่
กินยัง
กินแล้ว
อันไหน
คันนี้คันนอก
กินได้
กัด
ใจเย็นดิ นั่งตั้งนานผมยังไม่ได้เลย
ดูมันตามอ่ะ
ตาม ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ดิ
วันนั้นโดนไป8ตัวโอ้คันหักอีก เต็งเป็ด กินในจักรหลอดเลยนะ จักรหลอดเป็น
เหยื่ออะไรอ่ะเนี่ยแช่ไว้เนี่ย
ไหน มันก็ข้างเรือ น่าจะหวานเจี๊ยบเลยแหละมันก็น่าจะหมดละ
มาแล้วครับเปียครับ เปียครับผม อย่าหลุดนะเล่นหวานหวานแล้วเนี่ย
เหยื่อสดไม่กิน เหยื่อสดไม่กินละ
ดูมันว่ายตามอ่ะ ได้แล้วเปียบางสะเล ใน ใสสวยด้วย นี่จะถมเปีย ตัวแรกแล้วครับ ไป ผ่าวงเหยื่อสดเลยอะ
เล็กเอากูไปแล้ว
เอายังไง
สาเล็กกันดิ
สายเด้งเลยอะ
ดู
เห็นไหม
โอ้
เห็นไหม กินยกเบาๆอะ สะบัดแรงๆไม่เอาอะ
หนอนก็น่ากินนะ
นอนน่ากิน เดี๋ยวถ้าสักพักเนื้อมันไม่กัดเดี๋ยวเอาหนอนใส่ละ
ตรงนี้แต่จริง
ลองตรงนี้ก่อนฝูงมันอยู่ตรงนี้เลยผมยังไม่อยากไปนู่น จอแจ กัด
โอ้
เฮ้ยแต่ถมหล่อเลยสีขนว่ะ
อะไร ตัวนิดเดียว
ดูมันไล่
ที่ขนมันเยอะจริงๆ เหยียบ อยากได้ปลาเก๋าอู้ยโดน
แดกของปลอมไปแต่ถม
ไม่มีมีตัวใหญ่ เรากินไก่เลยล่ะ
กินไกล มันวนอ่ะ
ถ้าหนอนลงมันจะกินเปล่าวะ
น่าจะกินนะลองดูดิ
นะใช้สวยเลยล่ะ
มาตัวที่สองครับบางสะเล
ตังเสื้อ
โอ้โหอย่าเลยตาถม <laughs> อย่าเลย
เราต้องลองดู กินว่าไอ้งก
เกิดใจร้ายอ่ะตาถม
ไอ้งกลงกินเปล่าวะ
<laughs> กินไก่อะ
ฮะ
กินไก่อยู่ ห่างสะพานได้10 เมตรอยู่ มันไล่กัดเรื่อยแหละข้างนอกอ่ะ
เออแต่ข้างในมันไม่ค่อยกินหรอก แม่งอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆ
เนี่ยวิ่งอยู่สองเสาเนี่ยลูกปลาอยู่เนี่ย กัดอีกแล้ว
เฮ้ย
กัด
เฮ้ยอยู่ ยาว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  เบาได้เบา คันสวยว่ะ
อย่ามากาย ตะถม ไอ้เปียบปะวะเนี่ย
เฮ้ยโสมปะวะ โสมปะวะ เรียดิสายใหญ่อะ แม่ง มันออกไปกินข้างนอกเมื่อเช้ายังอยู่ข้างในอยู่นะ
เดือด
Kita wow berarti.
เดือดแล้ว
เดี๋ยว โฉมปะวะ
เปีย
มันก็ต้องกินบ้างเนี่ยเอ้ยเรียกไอ้โฉมวะใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ก็ต้องหยุดทุกกิจกรรมครับตอนนี้ ทำได้แค่ ยืนคุยกัน กับหลังคาที่แทบจะกันอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ฝนตกครับสัตหีบอากาศกำลังแปรปรวน นั่นสิหมานเกินหนะ
เกิน บอกแล้วมีสองตัว
ฟาวไหมเนี่ยฟาวไหมเนี่ย
โอ้แม่น้ำ
นับเถอะ
ไม่นับเหยื่อสดอะดีสุดแล้ว
นับเถอะ
ไม่ไอที่ไม่นับไม่ต้องเหยื่อสด
ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอครับทุกโค
หลังฝน
มาว่าคนอื่นเขานับไม่นับตัวเอง เราก็ไม่นับเราสิ
อุ๊ย
เกียนแล้วนะเกียนแล้วนะ
อุ๊ย
ผมว่าเหยื่อให้เอา
อุ๊ย อุ๊ย อะไรเนี่ย ก็ จบไปครับ จบอย่างเป็นทางการทริปวันนี้ นี่ก็อยู่ที่สะพานบางเหล่กับ น้าถม กับน้าเก่งศักดิ์ชัยกำลังจะแยกย้ายกลับ อันนี้ผลงานของผมวันนี้ ไม่ พอได้พอได้ ไปได้จากริมผามา5ตัว มาได้บางเสร่3ตัวเป็น8ตัวพอได้วันนี้ครึ่งวัน ก็ทริปหน้าผมจะไปไหนก็กดติดตามไว้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายตาถมบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย